มา
แม่ง
มึงก็มาไอ้สัตว์
รอแล้ว
มึงก็มา
รอแล้ว
ไหนมึงมามึงมาดิมา
ฮ่า มาดิ
มึงก็มา
มาดิ สัตว์
อยู่ไหนวะ
มา มาไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเล่นไม่เป็นนะเว้ยกูบอกก่อน
มา ไหนบอกว่าโหดไอ้เหี้ย
กูโม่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 
บอกตึงๆอ่ะไหนบอกตึง
ไอ้เหี้ยด่านแม่งใช่เลย ไอ้เหี้ยเอ็กช็อตไอ้เหี้ย
ๆเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
นี่ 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 หัวเด้งหัวเด้ง
เหี้ย แต่เด็ก
หัวเด้งหัวเด้ง หัวเด้งกูเร็วเกินโทษทีเร็วเกินเลยน้องพี่เร็วเกินไปน้อง
แต่เด็กอยู่เด้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย
ก็มาดิครับ วันนี้ก็แบบ
สัตว์ หัวนิ่มๆหัวนิ่มๆเลย
SF เก่าครับ SF เก่าครับน้องๆ SF เก่าอ่ะ เดี๋ยวเจอดากอนอฟกู
เฮ้ยเหี้ยโอ้ไม่โดนเฮ้ย ไอ้เหี้ย
นี่ ดากอนอฟดากอนอฟ เชื่อเปล่าดากอนอฟอ่ะ วัยรุ่น SF ว่ะวัยรุ่น SF ว่ะ
ตามมันหัว แต่โอ้ยเหี้ยไม่โดนสัตว์เลย ตึงไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย
ตึงตึง ตึง ตึงตึง
โอ
ตึงตึง
้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะพี่ของจริง
โอ้ยเหี้ยโป
โฟ โฟลองโฟเฉยโอ้ดูด้วย
โอ้ย โอ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ร้องโฟเฉย โทษทีพี่ไม่โหดเกินแล้ว
กูไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย คุย
ไอ้เหี้ยยอมรับว่าไม่แพ้เถอะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นไอ้ เหี้ยกูแม่งของจริง เหี้ย
ผู้เล่นบอลสวรรค์เนี่ยโอ้ยสัตว์เลย
กระโดดยิงกระโดดยิง
อ๋อไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
เหลาเหลา
มันเรา
เหลาเหลา
Complete humiliation.
เหลาเหลา
เหี้ยปืนเหี้ยอะไรยิงไม่เคยตายเลยสัตว์
มึงรู้จักเปล่าเครื่องคิดเลขฆ่าคนในสัตว์
อย่างนี้เลยครับคุณ
รู้จักเปล่าเครื่องคิดเลขฆ่าคนนะพี่ Where are you?
เฮ้ย Where are you? โอ้ยแสดง ไม่เหี้ย กูมาหนึ่งหนึ่งกับคนเล่นพับจีนะไอ้สัตว์ คุย โอ้ยเหี้ยไปโดน มา
อุ้ยสุนหมด
มา มาไปโดน
นี่วัยรุ่น SF ดู แบบสับปืน หนีหนีกระโดดยิงยัดแม่อย่างเงี้ยล่ะ แบล็คเบอร์รี่เดี๋ยวมึงเจอเครื่องคิดเลขกูไอ้เหี้ย
อะไร
Where are you?
เป็นไงโอ้ยเหี้ย
Where are you?
ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะตึงเปล่าเข้าหัวเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวพ่อมึงตาย
ไม่ได้ฟ้องตายว่ะ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อโอ้ยเอาอ่ะเยี่ยคาริบิดเฉย
หวยแล้ว
คาริบิดด้วยเยี่ยม
หวยแล้วหวยแล้วไอ้เหี้ยหวยแล้วหวยแล้วตึงอ่ะตึงอ่ะไอ้เหี้ยตึงอ่ะ
จริงเฉย
เดี๋ยว
ของจริงของจริงเขาของจริงว่ะ
ของจริงว่ะของจริง เหี้ย เฮ้ยแต่ละ
ของจริงพี่ของจริงน้องชาย
เฮ้ยลงมาพอดีเลย
กระโดดยิงหัวกระโดดยิงหัว
แม่ง โอ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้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 ยเหี้ย
เอ้า ปืนพกปืนพกโอ้อย่างแม่นนะครับยังแม่
กากกากา
ปืนพกยิงหัวน้องๆไหนพี่
แม่งเอ้ยกูโดดลงพอดี ไอ้เหี้ยตกใจชิบหายสะเดสะดุ้ง
มาเงียบๆไหม อุ้ยอุ้ยโดนยิง อุ้ยอุ้ยปิวปิว
โอ้ย ไอ้เหี้ยผิวไอ้สัตว์ผิวผิว
ปิวปิว ปิวก็แบบพี่พิวนะแบบ
ไอ้เหี้ย
พี่พิวเกินบางทีอ่ะ
เป็ดแม่ไม่เข้าสักนัดเลยเออได้อยู่นัดหนึ่งแต่45
โอ้โห
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาอะ
เฮ้ย
เขามาว่ะเขามาเหนือแล้วครับตรงนี้
เฮ้ย ตกว่า มาก็เฮียแบบ มาก็เฮียแล้ว จองลงไปเลยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ย เล็งที่หัวเล็งที่หัว
ไปเลย นิ่มๆที่หัว นิ่มๆที่หัว เฮ้ยไอ้เฮียดักบนอีกแล้ว โอ้ยไปโดนจากการไปแมงเลย
กูโดนทุกนัดเลยอะไอ้เหี้ยแม่นเกินบางที เฮ้ยไอ้เหี้ยกระสุนไม่ reload หนีหนีโดดยิงโดดยิง
โอ้ ย
โดดยิงครับน้อง
แต่ยิงนี้แต่ยิง
ๆอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เอ้ ย
ไหนครับ
ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ
ไหนครับ
ฮัลโหลครับพิซซ่ามาส่งครับ
อุ้ยอุ้ย
ครับ
น้องอยู่ไหนครับ
ครับ
น้องอยู่ข้างบน
อยู่ใส่ครับอยู่ใส่ครับ
อยู่ใส่ครับ
อยู่ใส่ครับ
อยู่ใส่ครับอยู่ใส่ครับ
ไม่
อยู่ใส่ครับ
ไอ้
อยู่ใส่ครับ
อืม
อุ้ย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 โอ้โหปีนพอดี
อุ้ย อุ้ยแตกไอ้เหี้ยแตกแตก
เฮ้ยไม่ได้ละอุ้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ พี่ปุ่มเลข3กูหลุด กูขอ5 นาที
โอ้ยเหี้ย
ไอ้
ใส่เลยใส่เลย
เล่นจนเลข3หลุดแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้เล่นเหลี่ยมเย็นแม่ได้พี่ โอ้ดูครับปุ่มเลข3หลุดนะครับผมกำลังเปลี่ยน นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเอ้ย
easy bitch
ไอ้จีบีช แพ้เล่นเหลี่ยมไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ยมันยิงยังไงวะไอ้เหี้ยตัวยังไม่โผล่เลยไอ้เหี้ยตายละ
กูเร็วพอ
ห่วย
กูเร็วพอ น้องเราแบบสเต็ปพี่มันเยอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วชิบหาย
รู้จัก sunflower ไหม
ซันฟลาเวอร์
รู้จัก sunflower ไหม
อ๋อซันฟลาเวอร์ไอ
น้องน้องรู้จัก sunflower ไหม
ของไทเลอร์เดอะครีเอเตอร์นะ
น้องรู้จัก sunflower ไหมน้องรู้จัก sunflower ป่ะ
โอ้ยเหี้ยโดนเฉย เฮ้ย
ซันพาว
เรียบร้อยเฮ้ยไม่แตกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่แตก
นู่นจะซันฟลาเวอร์ครับ น้อง ออกมาออกมา
ไม่รู้ครับ
ออกมา
ไม่ออกเหี้ย กูเห็นอยู่ วาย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 ไม่ปลอดภัย
โอ้ลูกซองลูกซองเหี้ยนะ
มีดวิ่งแล้ว
นาย
มีดวิ่งแล้วไม่ปลอดภัย
โอ้สไนชาร์จเลยขอดู นี
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
่ สไนชาร์จสไนชาร์จ
โอ้
โอ้อีกแล้วลองโปเฉย
โอ้ยเหี้ยปู
ไม่มี
แม่งรู้ได้ไงเหี้ย
ครับไม่มีครับไม่มีครับผม
หมดเนียนแล้วไอ้สัตว์หมดเนียนแล้ว
โปรครับ pro player ครับ pro player ขอโทษทีโทษทีโทษที
โอ้อะไรวะ
เนี่ยคนท้าหนึ่งหนึ่งครับ
อะไร
นี่คือคนท้าหนึ่งหนึ่งสภาพคนท้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ของเหี้ย โคตรจันไรอ่ะไอ้เหี้ยของเหี้ยเลยวะครั้งเดียวตาย โปร ใจแตกเลยไอ้เหี้ย
มีโปรนี่มีลองโปรอีกเลยกูว่าดิ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ผมพลาดเอง
ตายตาย ควาย
โอ้โห โอ้โห
ควาย ควายเรียกว่า เฮ้ยปู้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 
นี่นี่นี่
ปู้
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องมาครับมาครับ โอ้โหไม่ได้กินหญ้าแต่กินผมกินหญ้าแบบพรีเมียมครับหญ้าแบบหญ้าเคลือบทองอะไรเงี้ยควายแบบควายพรีเมียมอะไรเงี้ย
มาดิ มาดิ โอ้ยเหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์เฉี่ยวหัว2 มิลลิเมตร
<laughs> เฉียวหัว2 มิลลิเมตรว่ะ
โอ้ยเหี้ย What the fuck
What the fuck bro โอ้โห
เหี้ย เฉี่ยวหัว2 พิกเซล
เออ พี่เร็วเกินโทษทีโทษทีพี่เร็วเกินนะน้อง ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเหี้ยติด hitbox ไอ้สัตว์เอ้ย ผมตายยิงติดรถ เฮ้ยโอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหขนาดใช้ตีนเล่นนะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย ขนาดใช้ตีนเล่นนะเนี่ยผี นี่ไหนครับ พิซซ่ามาส่งแล้วนะครับ
กำลังตั้งใจครับกำลังตั้งใจอุ้ยเหี้ย โอ
<laughs>
้ หัวหลุดเนี่ยหัวหลุด
โอ้หัวหลุดออกจากตัว เหี้ยเอ้ย
เป็นฟังเสียงแน่เลยเฮียกูว่าแล้ว
เออ โอ้ไม่เห็นตัว
เออเอาเมื่อกี้ตีนยิงไงเฮียเมื่อกี้ตีนนิ้วโปรตีนไปลั่นโดนพอดี
กู ไอ้เหี้ย
กำลังก้มเก็บของไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย ตอนแหล ขี้โม้อยู่หายเหี้ย
ตอนนี้กำลังก้มเก็บของไง
ก็เก็บของมาสั่น นะครับอยู่ไหนครับพี่ซามส่งแล้วนะครับ
มาไม่แดกครับ แดกพิซซ่าจนไอคิวติดลบครับไม่แดกครับ
ต้องแดกครับมึงสั่งครับ
เฮ้ยเฮียด้านหลังอีกแล้ว
จะไปไหนจะไปไหนโอ้โอ้โอ้ ไม่โดน โอ้
อ่าฮะ
โอ้
อ่าฮะ
เอาวะเขามาเหนือครับ
อ่า
เขามาแล้วว่ะ9
เหนือ
ตัวแล้วว่ะ
มาใต้ได้ไหมไม่มาเหนือ
โอ้โหไม่นัวเหนือครับได้ครับเดี๋ยวผมจะลงไปใต้เดี๋ยวนี้ครับรอคุณรอผมแป๊บ คุณรอผมแป๊บ
เฮ้ยอุ้ยสวยสติ
เป็นเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรครับ
เป็ดโนสโคปอุ้ยไม่โดน
อ้าไอ้เหี้ยไม่โดน เชี่ยอะไรเนี่ย
เก็ตโนสโคปปะล่ะโนสโคป
เย้เย้
โนสโคป
โนสโคปเฉย
เอ้ยโนสโคป
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
โอ้แม่เย็ด
<laughs> ตัวปิวตัวปิวตัวปิว
ตัวปิวตัวปิว เฮ้ยปีสโมก no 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 no
<laughs>
no no shit dude
เอ้ย no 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 นี่คือ no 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 พี่ no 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 มามามา อยู่ไหนครับ
ครับอุ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ข้างๆนี่เอง อยู่ไหนครับ
ครับอยู่นะครับ
ไหนครับอยู่ไหนครับ
30 ตัวแล้วครับ
30 ตัวแล้วนะครับ คือแบบไอ้เหี้ยเอ้ย แบบใช้2 นิ้วเล่นนะครับ โอ้
โอ้ยเฮ้ยหัวแตกไอ้เหี้ย
โห หัวแตกครับหัวแตกครับหัวแตกไหมครับเหลือตัวเดียวแล้วนะครับตัวเดียวแล้วนะครับ
แตก เดี๋ยวเราใช้มีดสินะ
ไม่ครับไม่ครับยังครับยัง ตอแหลครับยี่ผมตอแหล ไปไหนครับพี่ชาย
ไม่มึงต้อง golden นะนี่ดิ golden pistol เอ้ยกูว่าอะไรเหี้ยยิงได้แค่ทีละนัดถึงมือ
อุ้ย โอ้ โอ้โหปืนพกเหมือนกันทำไมกูยิงไม่โดนแป๊บนึงนะ
เหี้ยของมึงมัน golden pistol ไงออกทีละเม็ด
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งกูมีนัดเดียวด้วยนะประเด็นอะ สู้ไงเนี่ยสู้ไงเนี่ยพี่ชาย
เออ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
ไปบอก
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ย ได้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 ไม่เป็นไรครับผมชิวๆครับผมชิว
อยู่แล้วถือว่าปล่อยไก่ใช่ไหมเออ
ๆนะครับ อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
เฮ้ย เอ้
เข้าที่หัวเข้าที่หัว
ยมาดีละ โอ้พี่
อยู่ไหนครับพี่
golden pistol เข้าที่หัวอีกไอ้เหี้ย
พี่อยู่ไหนครับพี่อยู่ไหนครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีดเหี้ย
เดี๋ยวโอ้ โอ้โหของจริงของจริงอ่ะ ของจริงอยู่นะ
เอาใหม่แล้วเอาใหม่แล้วไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเอาไง
เย้ ไม่เฉย กูขอด่านนี้กูขอด่านนี้ ขอสไนด้วยกูขอสไนได้เหี้ยมันก็มา
ฮะ